สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi พระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะครับ ทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผมหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆเหมามาแบบบ้านๆเลยนะครับผมห้ามพลาดรับชมคลิปนี้เลยนะครับพระเก่าๆเยอะนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกกันเลยดีกว่านะครับพระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์นะครับพี่ๆจัดส่งฟรีนะครับองค์แรกจะมาพร้อมเลื่อมเลยนะครับเป็นพระพุทธโสธรปี 43 กรมตำรวจจัดสร้างโอ้โหองค์นี้ที่สวยหน้าตาแบบเด้งๆเลยนะครับเลื่อมพร้อมใช้อย่างดีนะครับปี 2543 นะครับผมเดี๋ยวท่านใดชอบนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับผม กรมตำรวจจัดสร้างนะครับ นี่เลื่อมมาอย่างดีนะครับเจ้าของใช้อยู่เลยนะครับผม สภาพแบบรมดำเดิมๆนะครับท่านใดชอบก็ ยินดีแบ่งปันกันไปนะครับผม องค์ต่อไปจะเป็นรูปหล่อเก่าอันนี้นะครับพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับพี่ว่าเป็นที่ไหนนี่อันนี้เก่ามากๆเลยนะครับผม นี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ สอบถามกันมานะครับผมรมดำขี้เบ้าตามซอกคือแบบเดิมๆเลยนะครับผมนี่ มีการเก็บตะไบตามใต้ฐานนะครับรูปหล่อเก่านะครับท่านใดชอบนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่สวยปิ๊งเลยนะครับองค์ต่อไปปิดตาผงคุกลักเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่องค์นี้แบบคักๆเลยนะผ่านการใช้มาบ้างนะครับพี่ๆแต่ว่าสภาพยังสมบูรณ์นะครับผมนี่ปิดตาผงคุกลักเก่าๆอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับว่าเป็นที่ไหนท่านใดชอบนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่เดี๋ยวดูให้ดูเนื้อใกล้ๆนะพี่ๆเนื้อดีมากๆเลยแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะครับผมเนี่ย ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับผม ไม่มีหักไม่มีซ่อมเดิมๆนะครับองค์ต่อไปจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานนะพี่ๆรูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดหนองนมวัวนะครับ รูปถ่ายข้างบอลนะครับทาบอลทองแบบหลวงพ่อพรหมเลยนะพี่ๆด้านหลังก็ตะกรุดแบบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเลยนะพี่ๆเรื่องพลาสติกเก่าเดิมจากวัดนะครับท่านใดรู้จักนะครับหลวงพ่อปานวัดหนองนมวัวนะครับยินดีแบ่งปันนะครับรูปสวยแชมป์นะครับพี่ๆ องค์ต่อไปจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่รุ่นแรกครูบาบุญเมืองนะครับพี่ๆโหเหรียญสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับผมนี่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเก็บมาแบบบ้านๆเลยนะครับผมรุ่นแรกปี 2121 นะครับ วัดบ้านปางนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับท่านใดรู้จักนะครับครูบาบุญเมืองรุ่นแรกนะครับผมราคาหลักร้อยนะครับพี่เบาๆเหรียญนี้เอาแค่500นะครับองค์ต่อไปหลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อทาบพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนี่เลื่อมกรอบวินเทจแบบหลายสิบปีนะครับผมอันนี้ไม่แพงนะพี่ๆนี่เอา400นะครับองค์ต่อไปพ่อจวนเอาแค่200พอนะครับรุ่นมหาเศรษฐีเสาห้าด้วยนะพี่ๆปี36นะครับนี่พระสวยพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับพี่ๆพอดี เป็นผงท่านลุ่ยหมดเลยนะครับ นี่องค์ต่อไปก็เป็น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับด้านหลังรูปเหมือนนะครับผมนี่ ราคาเบาๆหลักร้อยนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับพี่ๆเนื้ออลูมิเนียมเรือพลาสติกเดิมๆเลยโอ้โหขาวโจ๊ะเลยนะพี่ๆเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับพวกนี้นะครับผมนี่ ราคาหลักร้อยต้นๆเบาๆนะครับ นี่วันนี้ได้มานะครับ ขอโทษขออภัยนะครับพอดีผงร่วงเมื่อกี้ครับอันนี้เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกและน่าจะมีหลวงปู่ทิมด้วยนะพี่ๆรุ่นนี้ปี21เกจิน่าจะเป็น100รูปนะครับปลุกเสกอันนี้250ปิดได้เลยนะพี่ๆตัวจริงคือแบบผิวไฟแดงส้มเลยนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ที่น่าเก็บมากๆเลยเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะแนะนำเลยนะครับนี่ไม่จำเป็นต้องแพงเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับต่อไปจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับปี14แต่ออกเป็นพักแบบไปฝากกุวัดอะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่ๆนี่อันนี้ผมก็ลืมชื่อนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพิงค์สวยเดิมๆเลยนะพี่ๆเหรียญกิ่งนะครับหายากมากๆเลยเป็นเหรียญกิ่งรุ่นพิเศษหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูจังหวัดลพบุรีนะพี่ๆนี่สวยมากๆคือแบบสภาพแชมป์เลยนะพี่ๆนี่พ่อพิงค์ท่านเป็นเกจิแนวหน้าของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับผมนี่สวยปิ้งเลยนะครับผมต่อไปก็ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรดานะครับนี่บุตรดาถาวโรนี่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นที่ระลึกในงานหล่อรูปหลวงปู่บุตรดานะครับปี 2524 เหรียญสวยปิ๊งเลยนะพี่ๆเอาไม่แพงเอา500นะครับผิวม่วงแบบน่าเก็บมากๆเลยนะครับพระท่านเป็นอริยสงฆ์ของจริงนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เก่าจริงนะพี่ๆแต่อันนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะครับเป็นลีลาใบขนุนสวยแบบโอ้โหมีหน้ามีตาเนื้อเขียวนะพี่ๆนี่ธรรมชาติดีมากๆเลยนะครับเหมาติดมานะครับอันนี้บางอย่างเราเหมาติดมาเราไม่มีความรู้ผมก็บอกตรงๆนะครับท่านใดดูชอบดู ถูกใจก็ยินดีแบ่งปันกันไปนะครับผมนี่ขี้หิ้งขี้ฝุ่นแบบคักๆศิลปะคือแบบงดงามมากๆเลยนะพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนอันนี้หายากมากๆเป็นมีดปากกานะพี่ๆมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมเปิดใบให้ดูนะครับพบเจอน้อยนะครับอันนี้เจ้าของไปได้รับมาจากมือหลวงพ่อสมัยนั้นเลยนะเห็นเขาบอกผมนะ นั่นนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับผมนี่ไม่ผ่านการใช้เลยดูใบนะครับผม ท่านใดห้ามพลาดเลยนะครับสวยเดิมๆเลยครับองค์ต่อไปเลยนะพี่ๆก็จะเป็นหลวงพ่อเงินอันนี้ไม่ทราบที่อันนี้หล่อเก่าโบราณเลยนะพี่ๆนี่หลวงพ่อเงินหล่อแบบโลหะแบบเนื้อย่นเลยนะครับผมนี่หล่อโบราณเบ้าประกบดูง่ายมากๆเลยแต่ไม่รู้รุ่นนะครับใต้ก้นก็แต่งตะไบนะครับผมตะไบจะละเอียดละเอียดนะครับท่านใดรู้รุ่นมีความรู้ก็ฝากแนะนำคอมเมนต์ได้นะครับพี่ๆในสวยเดิมๆเลยนะครับน้ำทองคือแบบเดิมๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จรุ่นเสาห้าวัดชโยมีกระเทาะนิดนึงนะครับพี่ๆเอาไม่แพงเอา300นะครับท่านใดชอบปิดได้เลยเนื้อจะกัด จัดเก่ามากๆเลยนะครับปีหนึ่งขวานะพี่ๆนี่ เก่ามากๆนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งลพบุรีรุ่งเรืองหลวงปู่เรืองอภัสโลนะครับปี41ก็ไหลทองนะครับเป็นพระกิ่งลพบุรีนะครับผมนี่หลวงปู่เรืองท่านใดหาอยู่ก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระสวยเดิมๆเลยนะครับผมองค์สุดท้ายของวันนี้จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนวันนี้ได้มา1องค์นะครับผมเป็นเหรียญมหาบารมีอำนาจปี48บาทน้ำมนต์ใหญ่นะเหนือกระไหลเงินนี่โอ้โหสวยแชมป์เลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับด้านหลังก็จะเป็นเสือนะครับผมยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันแล้วก็ อุดหนุนกันทุกๆวันนะครับยังไงผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านจากใจนะครับผมยังไงผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับก็แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์หรือโทรมาได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ